กระทรวงยุติธรรม เป็นอาคารผสมผสานระหว่างไทยยุโรปนะครับ
คำว่าบุพเพ มาคู่กัน
ของ
เคยคิดว่าไม่สำคัญ
กระทรวงยุติธรรมสวยงามมากครับ นี้ประชุมเสร็จ
กับเราสองคนเท่าไร
ของกระทรวงยุติธรรมนะนี่บรรยากาศด้านหน้า
แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกล
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ
เคยลองคิดดูบ้าง
มี วาระการประชุมหลายเรื่องนะครับ
ไหม
ถ้าเสร็จ
ทำไมจึงมา
เรียบร้อย
เจอกัน
ตอนเย็น กระทรวงยุติธรรม
ได้เห็น
วันนี้มาประชุม
หน้ากันแค่วันละครั้ง
ของที่ปรึกษากฎหมาย
แต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนานนาน
ของกระทรวง
มันเหมือนเป็นสุข
ยุติธรรมนะฮะ
ลืมทุกข์ลืมความร้าวราน
สวยงามมากครับ
เหมือนใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านยังนอนละเมอ
Okay. Yeah.